สวัสดีค่ะ ร้านปรินเตอร์เซอร์วิสในบขสเก่าขอนแก่นนะคะ วันนี้เรามาดูช่างประกอบแท้ง Canon อี สี่หนึ่งศูนย์ ค่ะ รุ่นนี้ถ่ายเอกสารสแกนปริ้นได้สามอย่าง ราคาไม่แพงนะคะ รวมแท้งอยู่ สองพัน กว่าบาท แต่จะประกอบค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ ใช้เวลา
ง่ายมาก
เพราะว่ารุ่นนี้เครื่องจะไม่มีชุดปั๊ม ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะ Canon อี สี่หนึ่งศูนย์ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ รวมแท้ง พร้อมดูแลระบบให้ฟรีค่ะ ร้านปรินเตอร์เซอร์วิสในบขสเก่าขอนแก่นอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะคะ อยู่กลางๆบขสเก่าเลย ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย จอดหน้าร้าน